ซวยและ😱 ก็บอกแล้วไงอย่าไปเลือกคอนโดมือสองรูปในเว็บก็ดูดี แต่พอมาเห็นห้องจริง แสงไฟก็สลัว เฟอร์นี่อย่างเก่าบางห้องยังเจอร่องรอยชีวิตเจ้าของเดิมแถมมาอยู่เลย แบบนี้ใครจะกล้าอยู่ แต่รู้ไหมนั่นแหละที่คนส่วนใหญ่พลาดมากที่สุด เพราะคอนโดมือสองที่เรารีโนเวทใหม่ก็ไอห้องที่เห็นเนี่ยมันคือของจริง ไม่มีหลอกไม่มีกั๊กรับรองว่าไม่ได้เห็นแค่ภาพสวยๆแต่เราจะทำให้ทุกคนเห็นด้วยตาเนื้อก่อนที่จะตัดสินใจเลือกอย่างที่เนี่ย The Niche ID ลาดพร้าว130รีโนเวทตกแต่งให้ใหม่ทั้งห้องตั้งแต่พื้นยันเพดานเลย ห้องกว้างขนาด 35 ตารางเมตร ที่มากับโซฟาเบดตัวใหญ่ และโต๊ะทานข้าว หรือเราจะ adapt เป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะ มุมนี้เรายังชอบกั้นห้องแบ่งโซน เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้มากขึ้นไปอีก และดูนี่นะ ขนาดวางตู้เสื้อผ้ากับโต๊ะทำงานไว้หัวเตียง พื้นที่ก็ยังมีเหลือไม่อึดอัดด้วย เพราะมีหน้าต่างบานใหญ่ เปิดให้ลมโฟลได้ทั้งวัน และอันนี้ที่สายทำอาหารเขาถูกใจ โซนครัวแยกไว้ให้ด้านนอกติดกับระเบียงกลิ่นอาหารไม่เข้าห้องแน่นอน ห้องน้ำก็อย่างกว้าง และสุขภัณฑ์นี่เขาใช้งานได้ทันทีนะสระว่ายน้ำบรรยากาศดี ฟิตเนสอุปกรณ์ครบและที่เห็นทั้งหมดเนี้ยอย่าเพิ่งเชื่อ จนกว่าจะเห็นด้วยตาเนื้อ รีบทักเข้ามาเลย เดี๋ยวพามาลองใช้ชีวิตที่นี่1วัน มาสัมผัสบรรยากาศในห้องว่าน่าอยู่จริงไหม มาลองเดินไป MRT ดูดิว่ามันใกล้จริงหรือเปล่า เราก็จะได้เห็นทั้งหมดทั้งการดูแลของนิติ แล้วก็บรรยากาศรอบๆโครงการ ใครที่เล็งคอนโดโซนลาดพร้าวไว้บอกเลยที่เนี่ยพลาดไม่ได้เด็ดขาดรีบนัดกันเข้ามาดูเลย